แล้วจะเกิดไฟแบบล้างผลาญก็คือ นิวเคลียร์ครับท่าน มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเตรียมตัวได้เลยฮะ มันรู้จะตายกันครึ่งโลก ไม่น้อยกว่า 2,000 1,200 ล้านคนไม่น้อยกว่าด้วยนะครับท่าน มันรุนแรงมากเหลือเกินครับนี่แหละคือทางพุทธะบอกว่านั่นคือกิเลสตัณหาราคะของพวกมึง พวกมึงมันเกิดมาเพื่อแย่งอาหารกัน กิน คือประเทศที่มันไม่มีอาหารเข้าใจไหมครับ พื้นแผ่นดินมันหนาวเหน็บเจ็บใต้นมอ่ะ ร้อนก็ร้อนสุดขั้วโลก หนาวเหน็บมันจะไปทำอะไรกินนะออกนอกบ้านมันก็ตัวสั่นตันงกแล้วนะ มันก็ผลิตอาหารไม่ได้ไม่พอกิน ส่วนมนุษย์ก็ผลิตเอาผลิตเอาเห็นไหมอยู่ในความเยือกเย็น มนุษย์ก็ผลิตขึ้นมาหนาแน่นมากยิ่งขึ้นต่อพื้นที่ก็คือยุโรปนั่นนะครับ ความหนาแน่นของประชากรเพิ่มขึ้นมันก็ส่งผลให้เกิดอาหารแย่งอาหารกันกิน แย่งแผ่นดินกันโย เห็นไหมณวันนี้แผ่นดินมันมากมายก่ายกองและใหญ่โตมโหฬารแต่การตาในประเทศหนึ่งของโลก แล้วยังจะไปเอาของเขาอีกอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกอาหารกันกิน แย่งแผ่นดินกันอยู่ หนักๆเข้าก็ อะไรละแย่งคู่กันพิศวาสลูกใครมีใครไม่รู้แล้วครับพวกหิวกระหายกระหายหืนโหดเนี่ยครับ แล้วจะไปต่อ แล้วก็แย่งอำนาจปกครอง ลุงพูดคำนี้มาเกินกว่า20 ปี บัดนี้เชื่อเหลือเกินว่าไม่ต้องไปดูหมอดูแมวที่นั่นครับแค่นี้มันเข้ามาถึงในสิ่งที่มันเป็นไปได้สูงมากแล้วคือแย่งอำนาจกันปกครองนะครับตอนนี้ ถ้ารู้ไม่เท่าไม่ทัน พวกเราเจ้าค่อยคนไทย ภาษาไทยภาษาพระคุณ ภาษาไทยคือภาษาของพระอรหันต์ที่ได้รังสรรค์ให้พวกเราเจ้าค่อยไปใช้ในของการสื่อสารกันและกัน ย้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่155ภาษาไทยคือภาษาของพระอรหันต์ที่ได้ รังสรรค์แปลว่าเริ่มตั้งแต่ศูนย์นับ1 4 5ก็คือภาษาไทยอักษรไทยนะครับ เกิดจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ถอยแล้วมันถึงเก้าคือนักบวช พระสงฆ์ มีพระนามว่าพระร่วง พระร่วงพระร่วงพระร่วงผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เป็นเณรน้อยกว่าลานวัดแล้วจ้า เรื่องขอมดำดิน ลุงจะบอกว่านั่นคือบุญญฤทธิ์ครับ บุญญฤทธิ์เขาเกิดมาปราบอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์กุมาร อิทธิฤทธิ์คือกลุ่มไซตอนซาตาน มัจจุราชและก็ราหูนั่นคือกลุ่มอิทธิฤทธิ์ มันเป็นศาสตร์หนึ่งแล้วว่าศาสตร์แห่งมนต์ดำมนต์แดงมนต์เขียว เรียกว่าไสยศาสตร์ไสยเวทเลยครับสิ่งนั้นมันจะสลายหายไปหายไปทีละน้อยส่วนเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ อยู่ในบริบทที่รักษาไอ้สิ่งครูบาอาจารย์ที่ว่านั้นจับแม่งมาเขกหัวให้มันหมดพวกครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาไอ้พวกอิทธิฤทธิ์เนี่ย ไปลากคอมานะมาลุยกับลุงคนเดียวหนึ่งเดียวอย่ามาลุยนะฮะ ต่อมาต้องโคตรพวกอิทธิฤทธิ์เข้าใจไหมครับ พอแล้วล่ะครับท่าน ทั้งหญิงและชายณวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเฟื่องฟูกันเหลือเกินนะครับ พอแล้วครับ มันไปต่อไม่ได้ยังแต่ก่อให้เกิดความโศกต่ำทรามไปเรื่อยๆ ขอร้องนะลุงหงอกขอร้องและความเคารพนะ ถ้าไม่ยั้งท้าแม่งเลยมาเลยเลยกู ไอ้พวกอิทธิฤทธิ์เนี่ย นะ ปรับเปลี่ยนครับผม มนุษย์ไทยเนี่ยฉลาดน้อยมาหลายรุ่นคนมากครับท่าน ฉลาดน้อยมาเยอะ ถูกการกดขี่ข่มเหงมาทุกยุคทุกสมัย เราไม่ว่ากันที่มันผ่านมาแต่นาทีนี้ตีแตกตัดตกเรามาเริ่มต้นกันใหม่เริ่มจากศูนย์นับหนึ่งกันใหม่ครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาในแผ่นดินโลกของเราแล้ว นะฮะรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนเองไม่ต้องไปอ้างเอาสิ่งใดๆนอกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มฤาษีชีไพรกลุ่มอาจงอาจารย์เหวหาเหวไม่ต้องไปสนใจโคตระของมันเอาตัวเราเป็นตัวตั้งเป็นสรณะเพื่อให้ดำรงอยู่และดำเนินต่อไป ที่สุดของที่สุด ผมว่ามันมาถึงยุคนะกาลียุคจะเกิดขึ้นแล้วด้วย ที่ยูเครน นั่นแหละครับบ้านแตกสลายขาดเขาเรียกว่ากาลียุค นะที่นอนก็ไม่มีที่กินก็ไม่มี อาบน้ำไม่มี จะอยู่ยังไงครับ